ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Alive-A Channel กับเกม Onmyoji Arena ในรายการ สิบ นาทีข้อมูลตึงๆกับตอน Buff Objective ใหม่ โหดแค่ไหนสำคัญอย่างไร ไม่เอาแพ้ไหม ไปดูกัน เริ่มต้นกันที่เจ้าปลาหมึกคราเคนนะครับ เมื่อมันโผล่พ้นน้ำในนาทีที่สี่ เกิดขึ้นมาปุ๊บ พื้นที่บริเวณตรงกลางที่ mid lane สู้กัน มันจะโดนน้ำท่วม และทำให้แม่น้ำทั้งสองฝั่งเชื่อมต่อกัน โอ้โห ใครที่วิ่งกลางแม่น้ำเนี่ย จะได้ movement speed เพิ่มขึ้นทันทีถ้าหากไม่โจมตีกันนะ วิ่งกันเฉยๆเนี่ยเพิ่ม movement speed แล้วก็จะมีเรือข้ามฟากสองฝั่งเลย ปลายบริเวณด้านบนแล้วก็ปลายบริเวณด้านล่าง ขึ้นไปได้แค่ครั้งละหนึ่งคนเท่านั้นเมื่อขึ้นไปแล้วถ้าขึ้นจากด้านบนเรือด้านล่างจะจม ถ้าขึ้นจากด้านล่างเรือด้านบนจะจมทันที เวลาขึ้นไปแล้วไม่โดนโจมตี ไม่โดนขัดซีซี แล้วก็ลงจากเรือไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วฝั่งตรงข้ามเขารอต้อนรับก็เตรียมถวายชีวิตไปเลยคุยกับรากมะม่วงนะ status ที่ได้คืออะไร เมื่อกำจัดคราเคนแล้วจะมอบ Attack Speed ให้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอบการลด cooldown ถาวร สองเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ในตัวที่หนึ่ง ส่วน stack ที่สองนะครับจะมอบ Attack Speed ให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown ให้ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน stack ที่สามเนี่ยมอบ Attack Speed เท่าเดิม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ลด cooldown ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเพิ่ม Maximum เพดานการลด cooldown ไปเป็นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าปกติการลด cooldown สูงสุดของเกมนี้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ครบสาม stack คุณจะได้สูงสุดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ skill กันให้หนำใจไปเลยจ้า mage น่าจะชอบสิ่งนี้ แล้วก็เมื่อครบสาม stack แล้วจะได้ออร่าเป็นพลังน้ำรอบตัวนะ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนก็ตามนะครับ มันจะมีหนวดปลาหมึกขึ้นไปแล้วก็ดีดนิ้วฟาดโป๊ะไปหนึ่งหนวดนะ ทำให้ศัตรูนั้นโดนความเสียหายแล้วก็ติด slow ไปด้วย ซึ่งหนวดนี้ก็จะมี cooldown อยู่สักประมาณสิบ สิบห้า วินาทีได้นะ หรือประมาณ สิบ วินาทีนะก็ได้ทุกคนที่อยู่ในทีมตายไปก็ยังมีหนวดปลาหมึกได้อยู่นะ ไม่หายไปเวลาเราเกิดมาใหม่ก็ยังใช้ได้ นี่คือความสำคัญของปลาหมึกคราเคน ตัวที่สองครับ นามาสุ หรือว่าปลาดุกแผ่นดินไหว เจ้าปลาดุกแผ่นดินไหวเมื่อโผล่พ้นน้ำขึ้นมาในนาทีที่สี่นะ จะทำการเขย่า map แล้วก็จะมีก้อนหินตกลงมาในบริเวณป่า jungle ของทั้งสองทีมเลยนะครับ ด้านบนจะโผล่ขึ้นมาสองก้อนนะครับ ก็คือบริเวณก้อนหินที่ติดกับกำแพงของ top lane นะครับ แล้วก็มีบริเวณใกล้ๆกับ buff ของ jungle นะ ส่วนด้านล่างจะเป็นการปิดทางเดินระหว่างก้อนหินเล็ก แล้วก็กำแพงของการเข้า buff เลนล่าง แล้วก็จะมีจะงอยหินเป็นตัว V นะ มาโผล่ที่บริเวณของ bot lane ที่อยู่ตรงกำแพงเลนล่าง เออ แล้วก็จะมี จุดกระโดดนะจุดกระโดดเนี่ยจะสามารถที่จะไปเหยียบแล้วมันก็จะพุ่งไปในทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับ
将我破坏汉朝。
ระยะหนึ่งสามารถข้ามกำแพงได้ จุดกระโดด สอง จุดที่อยู่ภายใน tower นะครับ ก็จะมีบริเวณกำแพงด้านบนกับกำแพงด้านล่าง แล้วก็จะมีบริเวณ jungle นะครับ ก็คือหลัง buff ที่จะกระโดดเข้าไปหาโอโรจิ นะ หรือว่ากระโดดเข้ามาใน buff เราก็ได้ หรือว่าด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่กระโดดเข้าไปหาพวก ปลาดุกแผ่นดินไหว หรือว่ากระโดดเข้ามาใน buff เราก็ได้ มีเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ได้เท่าเทียมกันไม่ต้องกังวล อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราฆ่าเจ้าปลาดุกแผ่นดินไหวมันได้อะไร status ที่ได้ถาวรก็คือเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันเวท สองเปอร์เซ็นต์ ในตัวที่หนึ่ง stack ที่สองครับเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันเวท แปดเปอร์เซ็นต์ stack ที่สามเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นอกจากนั้นเมื่อเราเอ่อไม่ได้มีการโจมตีใดๆนะมันจะรวบรวมพลังก้อนหินจากปลาดุกแผ่นดินไหวและกลายเป็นออร่าโล่โผล่ขึ้นมาปึ้ง มีโล่ดูดซับความเสียหายสีขาวให้กับทุกคนที่อยู่ในทีมแบบถาวรถ้าใช้หมดไปแล้วโดนโจมตีไปแล้วไปรอแป๊บหนึ่งไปรอ reset แป๊บหนึ่งไม่ได้โจมตีเดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมาใหม่ครับอันนี้มีให้จนจบเกมเลยนี่คือความสำคัญของเจ้านามาสุ ต่อไปเจ้าปูชินคิโร่โอ้โหเจ้าปูนี้เมื่อโผล่พ้นน้ำขึ้นมาในนาทีที่สี่จะสร้างหมอกปั่นป่วนในทีมไปหมดเลยนะครับหมอกนี้จะมีผลเท่ากับพุ่มหญ้าที่อยู่ในเกมเลยซึ่งเจ้าหมอกเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่กับถาวรนะบางทีมันอยู่แล้วมันก็จะหายไปเหมือนกันนะก็จะมี timing ของเขานอกจากมันจะมีหมอกเพิ่มขึ้นมาทำให้การเล่นดักฆ่าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะมันจะมีดอกไม้โผล่ขึ้นมาใน map ด้วยเจ้าดอกไม้นะจะโผล่ขึ้นมาในบริเวณป่า jungle ทั้งเลนบนแล้วก็เลนล่างของทั้งสองทีมเลยฝั่งละสองดอกนะ เวลาที่เราไปเหยียบดอกไม้เนี่ยเมื่อดอกไม้มันโหลดเสร็จเต็มที่ปุ๊บ เอช พี ของเรามันจะถูก regen ขึ้นมาสามเด้งนะครับเลือดก็จะตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมานะนอกจากนั้นมันจะปล่อยหมอกอีกสองวงนะ เคลื่อนที่ไปบริเวณกลางแม่น้ำแล้วก็ไปจนถึงป่าฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะทำให้เราวิ่งตามหมอกไปเพื่อที่จะทำการ gank ดักฆ่าได้นะโอ้โหและ status ที่ชินกิโร่มันมอบให้มันมีอะไรล่ะชินกิโร่มอบ status ถาวรในการโจมตีกายภาพ สองเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีเวท สองเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าเป็นการใช้ spell นั่นเอง อันเนี้ยมันจะเป็น stack ที่หนึ่งส่วน stack ที่สองนะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีเวท แปดเปอร์เซ็นต์ stack ที่สามครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตีเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หูเยอะมากๆเลยนะเท่ากับว่าเราออกเจ้าเคียวทมินเลยนะโอ้โห แต่ที่สำคัญนะครับการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยมันจะสร้างระเบิด damage เป็นวง เอ โอ อี เล็กน้อยนะก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นนะครับเออก็พอให้ศัตรูนั้นระคายแคะระคายผิวโดน damage กันไปทั่วหน้าถ้าเกิดว่าอห้าพร้อมกันแล้วบึ้มนี่ก็ส่งผลพอสมควรเลยนะครับสำหรับ buff นี้แต่ก็ไม่ได้ทำให้ศัตรูนั้นโอ้โหแบบโดนแล้วตายเลยอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยแต่ว่าแหมมัน ได้ buff มาตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเวททั้งกายภาพแล้วมันก็รุนแรงแน่นอนในช่วง late game นะครับ นี่คือความสำคัญของเจ้าชินคิโร่ต่อมาคือ buff สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือโซเกนบินะ หรือว่าเจ้าผีสามหน้านั่นเอง ตัวนี้จะเกิดในบริเวณกลางแม่น้ำเลนบนนะครับ ในนาทีที่สี่โผล่พ้นขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเกิดว่าตายไปเนี่ยมันจะเกิดทุกๆสี่นาที อย่างที่บอกไปนะครับ เมื่อฆ่ามันได้แล้วเนี่ย จะมีโล่เล็กๆของมันนะ เก็บไปปุ๊บ โอ้โห จะได้ skill พิเศษขึ้นมาหนึ่ง skill นะครับ ซึ่ง skill นี้จะเรียกอุกกาบาตมาโจมตี tower damage บอกเลยว่าอุกกาบาตมาก บอกเลยว่าโคตรอุกกาบาต <laughs> damage ที่ทำความเสียหายกับป้อมเนี่ยจะนับเป็นตัวเลขกลมๆ สองพัน damage ถ้วนนะครับไม่ว่าป้อมจะเหลือเท่าไหร่ก็ตามหรือเลือดเต็มหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่มี creep อยู่จะ map มืดอยู่กดสั่งไปปุ๊บเนี่ยเลือดป้อมจะหายไปทันที สองพัน ถ้าเลือดป้อมต่ำกว่า สองพัน ก็เตรียมบอกลาป้อมไปได้เลยครับ ป้อมหายแน่นอน เวลากดใช้ไปแล้วเนี่ยคนที่กดใช้ถ้าเกิดว่ามันเป็นป้อม tier หนึ่งทั้งสามเลนนะ ป้อมไหนก็ได้ มันจะมี plate ที่จะมอบการเงินให้กับคนที่ทำลาย plate นั้นได้อยู่แล้วใช่ป่ะอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าทำลายหนึ่งเพจเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวได้หนึ่งร้อยถ้าอยู่สองคนก็หารสองก็ได้ห้าสิบอันนี้มันจะพิเศษกว่าชาวบ้านเลยก็คือคนที่กดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่บริเวณเลนนั้นนะได้ตังเข้าตัวเลยนะสองร้อยและคนที่อยู่ในเลนน่ะก็ได้ไปอีกสองร้อยโอ้โหสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าดันไปกดอุกกาบาตแล้วก็อยู่ใกล้กันก็หารตังกันไปนะเออเพราะงั้นเทคนิคการใช้ก็คือไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันอยู่ห่างๆกันไว้ได้ตังแชร์ๆกันไปอ่ะนี่คือความสำคัญสุดยอดอภิมหาที่ต้องไปเอาเลยสำหรับเจ้าโซเกนบีเพราะมันจะระเบิดป้อมได้ไวมากในช่วงต้นเกมแล้วทำให้เกมมัน snowball การเงินก็จะพุ่งกระฉูดเพราะงั้นอย่าลืมนะครับติดตามรับชมรับฟังกับ Alive-A ใน สิบ นาที Onmyoji Arena อย่าลืมขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Item Mania ด้วยนะครับ Item Mania เว็บไซต์การเติมเงินซื้อขาย ไอ ดี อย่างถูกกฎหมายแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศเกาหลีเลยผมมอบส่วนลดให้คุณผู้ชมไปเลย สามสิบ ไมเลจถ้าเกิดว่าเอาโค้ดนี้ไปสมัครนะแล้วก็ในตัวการสมัครเนี่ยก็จะ Verify ตัวตนของเราทำให้มั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่โดนบิดโดนโกงแล้วก็เวลาที่เติมไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้เอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อของได้โดยตรงนะแต่มันจะเป็นการเอาเงินไปแลกเป็นไมเลจหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งไมเลจเออผมให้ไปเลยสามสิบไมเลจก็คือลดไปเลยสามสิบบาทนะทำให้คุณผู้ชมมั่นใจได้ว่าการซื้อขายหรือว่าการเติมเงินไม่โดนบิดโดนโกงแน่นอนจัดไปกับไอเทมเมเนียนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
อยากซื้อไอดีเกม แต่เจอแบบนี้
ขอบใจสำหรับเงินที่โอนมานะเจ้าโง่บาย
นี่นี่ทำไมไม่ลองไอเทมเมเนีย เว็บไซต์ซื้อขายของในเกมที่ปลอดภัย ไม่ว่าจะ ไอ ดี ไอเทม หรือบัตรเติมเงิน เพราะมีระบบยืนยันตัวตนก่อนใช้งาน
ว้าว แบบนี้ผมก็จะไม่โดนโกงแล้วสินะครับ
ไอเทมเมเนียเว็บไซต์ซื้อขายไอเทมเกมอันดับหนึ่งจากเกาหลี
ไอเทมมาเนีย ไอเทมมาเนีย ไม่มีอะไรที่ซื้อไม่ได้ที่ไอเทมมาเนีย
เจอแต่คนโกงไอเทมในเกมแบบนี้
ขอบใจสำหรับเงินที่โอนมานะเจ้าโง่ฮะเว็บซื้อขายไอเทมเกม แบบนี้ต้องหาเหยื่อเพิ่มแล้ว ฮะ
นี้อ่ะพวกชอบโกงก็เสร็จไอเทมเมเนียกันหมดแหละ เพราะไอเทมเมเนียเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับซื้อขายของในเกม ไม่ว่าจะ ไอ ดี ไอเทม หรือบัตรเติมเงิน เพราะมีระบบยืนยันตัวตนก่อนใช้งาน ไอเทมเมเนียเว็บไซต์ซื้อขายไอเทมเกมอันดับหนึ่งจากเกาหลี
ไอเทมเนีย ไอเทมเนีย ไม่มีอะไรที่ซื้อไม่ได้ที่ไอเทมเนีย